ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ววันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์ครับอากาศเย็นสบายๆตอนเช้านะครับวันนี้เราก็จะมา แต่งทรงให้น้องจิ๋วกันนะครับหลังจากที่เรา ได้ทำการ ปลูกลงกระถางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วมันก็จะมีกิ่งที่ฟูยืดยาวออกมาจาก ทรงที่เรา สร้างเอาไว้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแต่งสวยให้น้องจิ๋วกันนะครับ ไปดูกันเลยเลยครับ เราก็จะตัด ตรงข้อที่เราต้องการที่จะตัดออกนะครับตรงที่มันเลยพุ่มออกมาที่โครงโครงสร้างเราที่เราเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วครับหนึ่งต้นครับ แล้วก็มาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ฟูมองไม่เห็นทรงนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ผมก็ แต่งไว้ก่อนได้ไปสักระยะหนึ่งตอนนี้ กิ่งก็ พุ่งแทงออกมาอีก สำหรับคนที่ชอบไม้จิ๋ว ก็ต้องคอยดูแล กิ่งที่ ยื่นออกมา คอยตัดแต่งออกเรื่อยๆ การที่เราแต่งบ่อยๆก็จะทำให้ไม้ ใบไม้ที่ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันก็จะใบเล็ก ปกติต้นแพมหน้ามันจะเป็นไม้ใบใหญ่ แพมหน้าไต้หวันหรือจะเป็นแพมหน้าไทย มันก็จะเป็นใบไม้ที่ใบใหญ่ ถ้าเราคอย ตัดทด ตกแต่งอยู่เรื่อยๆใบเขาก็จะจิ๋วๆเป็นเล็กๆนิดเดียว ครับนี่คือ ใบปกติของ แพมหน้าไต้หวัน นี่ก็ยัง ไม่ได้ใหญ่เต็มที่ครับก็จะมีใหญ่กว่านี้อีก ที่ต้นที่เขาสมบูรณ์ที่ไม่ได้ตกแต่งอะไร ที่เราไม่ได้ นำมาเป็น ต้นกระถางเล็กๆที่ทำเป็นไม้จิ๋ว การที่ใบของเขาที่เล็กลงก็คือมาจากการที่เรา ทดกิ่ง ตัดกิ่งบ่อยๆ ใบของเขาก็จะเล็กลงเรื่อยๆ พอตกแต่งเสร็จเราก็จะได้เป็นไม้พุ่มทิศทางที่เราต้องการเอาไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ต้นนี้ สวยไหมครับ ครับนี่เป็นอีกต้นหนึ่ง สำหรับมือใหม่ ท่านไหนที่อย ยังไม่เคยเลี้ยง ถ้าเลี้ยงก็ตกแต่งไม่ยากครับ เลี้ยงไม่ยากสำหรับไม้จิ๋ว ก็ให้น้ำ ให้ปุ๋ยมั่ง เปลี่ยนดินมั่ง ตกแต่งตามที่เราต้องการ ตามที่เราจะให้เป็นว่ามันจะเป็นทรงอะไร ตัดแต่งต้นไม้มันก็จะเหมือนกับคนเราที่ชอบเสริมสวย ตัดผม เพื่อจะให้ดูดี เพื่อจะให้สวยงามนะครับ ก็เหมือนกันครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน เราก็ตกแต่ง ตัดทด ริดใบ ใส่ปุ๋ย ต้นไม้ของเราก็จะสวยครับ สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ สำหรับการที่เราจะแต่งต้นไม้จิ๋วยังไง ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองทำดูกันนะครับ ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขในวันวาเลนไทน์กันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามให้เป็นกำลังใจของช่องผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ